ครับ Thai Health day Run นะครับในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นครบรอบ สิบสอง ปีนะครับหรือเป็นครั้งที่ สิบสอง นะครับก็สสเองก็ได้ร่วมกับสมาคมชมรมเดินวิ่งแห่งประเทศไทยนะครับที่จะได้พยายามหานะครับกิจกรรมต่างๆในการที่กระตุ้นและก็เชิญชวนนะครับแต่ละคนได้มีโอกาสในการที่จะมาออกกำลังกายกันในการที่จะทำให้เกิดการมีพฤติกรรมการออกกำลังกายจนไปสู่การมีวินัยออกกำลังกายและก็จนไปสู่การสร้างนิสัย ทำเป็นประจำของการออกกำลังกายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคต่างๆเนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น เอ็น ซี ดี นะครับซึ่งก็สาเหตุส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากภาวะเหนื่อยนิ่งนะครับโดยที่ประเทศไทยเองนะครับมีอายุค่าเฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ปี เจ็ดสิบหกจุดห้าหก ปีนะครับซึ่งก็เป็นอันดับ เจ็ดสิบแปด ของโลกครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็เกิดจากโรค เอ็น ซี ดี ที่เรามีค่อนข้างเยอะจำเป็นครับที่จะต้องมีการรณรงค์ให้เกิดการดูแลสุขภาพทั้งในเรื่องของการงดเหล้างดบุหรี่และก็การทานอาหารที่เหมาะสมและจนถึงการออกกำลังกายที่เพียงพอนะครับประเทศไทยครับในช่วงโควิดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็ยาวนานเลยครับมีการออกกำลังกายอย่างเพียงพอถึง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แน่นอนว่าในภาวะที่โควิดเกิดขึ้นนะครับก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบสี่ นะครับหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็น หกสิบสอง และตอนนี้เป็น หกสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งเราก็อยากจะเชิญชวนและก็พยายามที่จะขับเคลื่อนสังคมนะครับให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อลดเรื่อง เอ็น ซี ดี โรคเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคอัมพาตต่างๆจะได้ลดลงนะครับซึ่งก็จำเป็นต้องสร้างความตระหนักรู้ในกลุ่มคนต่างๆนะครับอยากจะเชิญชวนในการที่เราจัด Thai Health day Run นะครับก็จะจัดที่สะพานพระรามแปดนะครับในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในเวลาตีห้านะครับก็อยากเชิญชวนนะครับคนที่รักสุขภาพและอยากออกกำลังกายนะครับก็มาร่วมกิจกรรมของ Thai Health day Run กันในวันที่ แปด ธันวาคมครับ